มันจะไม่ตายได้ยังไง
ได้ทวายจริงนั่นน่ะเมื่อกี้
เออชาโดได้ทไว้อะ
<laughs>
Love the mud
ทำอะไรอ่ะ
มันคือตัวอะไรยังไม่รู้เลย
ขี่ ขี่แก่ไงไม่ใช่หมูป่า
โอ้ยหมู
<laughs>
<laughs> โหแล้วเหวี่ยงแม่นด้วยนะหนู
นี่ มีตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เออหมาว่าไงน้องหมาว่าไง
ตัวหนึ่งทำอะไร น้องหมา
น้องหมามาดูเฉย
อ้าว น้องหมาไม่ช่วยอะไรเลย
มามองมามองเฉย
No, this is my cheeseburger.
ๆเหี้ยชาโดได้ท ไว้ไอ้
My cheese.
สัตว์
Get down, get down.
นี่คืออะไรจะกินข้าว
ใช่
เรียบร้อย
<laughs>
โหแมวตัวนี้ใจกล้าวะ ต้องทำไงกับเหตุการณ์เงี้ย
ชอบอ่ะชอบแมวตัวนี้
This is what I deal with every time I eat.
ที่มันหิวมาจากไหนวะ
Negan.
ชอบแมวตัวนี้
ก็คนมันไม่แบ่ง
You'd think I'd be a thinner human being with this little.
แมวแม่งใจเขาถึงแล้วปีนี้มากินจากมือ
<laughs> นี่ดีกว่าหมาน้อย
หมาแอดแอด
เฮ้ย
อะไรมาทำอะไรอ่ะกัดหัวนมเหรอ
มันกัด <laughs>
โถ่ไอแมวใจร้าย
หมา
อ๋อ
<laughs>
วิ่งไปไหน
วิ่งมาเจอกันไงวิ่งมาตัว
<laughs>
ถึงก็ขาเสียกันเลยทีเดียว เดี๋ยวจะพัฒนา
เจ็บเจ็บเจ็บ
Happy Halloween โอ้โหรัว
อ๋ออ๋อ
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้นี่เคยดูนี่เคยดูดูบ่อยด้วย
<laughs> อันนี้ดีนี่ดี
นี่ดูบ่อยนี่ดูบ่อยนี่ช็อกโกแลตนะครับ
เอออร่อยแน่นอน
นี่แน่
จิ้มแม่งกันแล้วกัน จิ้มแม่งเลย
อดนะเรียบร้อย มึงไม่ได้กินกูก็ไม่ได้กิน
<laughs>
<laughs> ถ้ากูไม่ได้กินมึงต้องไม่ได้แดกเลย
เอ้ยดังแอด วิ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้หมู
<laughs> หมูก็โกรธใคร
อันนี้น้องหมาว่าไงน้องหมาทำอะไร
ไปก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโถ
เอ้า
เท้าแอเรียล
ใส่ไม่ได้
<chuckles>
ใส่ไม่ได้จริง
ใช่จะใส่ได้อะ
เลือดสาดมาคนนี้
<chuckles> ไม่น่า
นี่ไงล่ะ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ว่าล่วงจนได้อะ <laughs> ล่วงจนได้จริง
มีคลิปมาเพิ่ม
เอา วี
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่ซิมบ้า
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คึกเกิน
แล้วเขาเพิ่งกลับบ้านไง
คึกเกิน
หรือว่าจะกัดผู้วะ
<laughs> มันเขี้ยวเปล่ะ
เออ อันนี้
<laughs> ชอบการที่ไปโฟกัสหน้าแมว <laughs> แมวมันรำคาญเหรอวะ
<chuckles> อยากเล่นด้วยไงน้องอยากเล่นด้วย
ไม่ชอบฟังเพลง <laughs> ไม่ชอบฟังเพลง
<laughs>
<laughs>
โคตรบวกอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันรำคาญ
<laughs> เอ้ย
โอ้ยเจ็บเจ็บ
อุ้ยทำอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึงเจ็บ
เอาล่วงเอา
หน้า
ตายตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตโดนจิก
แมวอะตายมันทับตายไปแล้วนะเห็นไหมน่ะ
<laughs> มันจิกมันจิกเมื่อกี้
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยหมา
มาหิวมา <laughs> ทำไมต้องทิ้งน้ำด้วยวะน่ะ
โหแล้วแม่งเทใส่ถังด้วยนะ
น้องหมาว่าไงเรียบร้อยไอ้เหี้ยแม่งขัดขา
นั่นไงแล้ว
มันเบรกไม่อยู่
โกลเด้นป่ะน่ะ งุบ
นี่ล่ะ
นี่ไงล่ะ <chuckles>
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอานะ
เหี้ยผมขาดผมขาด
ขาดหรอก
เจ็บเจ็บเจ็บ
<chuckles> โหลากลงมาเว้ย โอ้แรงเยอะด้วย
เนี่ยมันหมั่นเคี้ยวอะไรขนาดนั้นวะ
อันนี้แกร็บฟู้ด
Uber Eats อะไรนะ
ผมแปะฝากใบบิวไม่ใช่เหรอ อุ้ย
ไอ้เดี๋ยว
โอ้โหจอห์นวิกต้องถูกใจหมาตัวนี้กูบอกเลยอะ นี่ไงรูนแม่งเลย <laughs> บวกกล้องไปอีก <chuckles> ไม่ต้องเล่น
ไอ้ตัวนี้ส่วนดีว่ะ
ไม่ต้องเล่น
โยคะโยคะ
เอาแบบเชื่องช้า
<laughs>
<laughs> No no no
เฮ้ยเอาก็ถ่ายวิดีโออยู่ไม่เอาลูก
เอาเอาจะเล่นด้วย
ไม่ต้องออกกำลังแล้วมั้ง
นี่นอนก่อนหนูเลย
นอนกับหมานั่นแหละ อืม
คิตตี้กันรอด้วยว่ะ
อุ้ย งับจมูกคนทำไมวะน่ะ
อย่า
เจ็บเจ็บ
อย่าบอกนะ
เทไง ไป
นั่นแหละมาไม่ต้องไป
หมาเขาไม่ชอบคนอ่ะ
เฮ้ย
ล่วง
ล่วงทั้งคนทั้งแมว
แมวอะไม่เป็นไรแต่คนเจ็บ
เครื่องพังไหม
ไม่ไปฟังหรอกมั้ง
อันนี้ว่าไง
ไปแล้ว
ชนแม่ง
<laughs>
So I just see that you shared something. Aww, my baby.
ตบตามาลูก
อุ๊ย
อืม
เหี้ยกลับดังเลย มันโหดจังวะ
นี่
ไอ้เหี้ยแมวเอ้ยใจเย็นไอ้สอง
<chuckles> ไปแล้ว <chuckles>
โอ้ย
ไอ้สองใจเย็น <laughs> โดนด่าโดนด่าแน่มึง
อืม
เรียบร้อย เฮ้ยมันคู
มันอารมณ์ไม่ดีไง
เออมันรำคาญเลยอ่ะ อันนี้คืออะไร
อืม
โอ้โธ่
ที่ตั้งเยอะตั้งแยะ
ขวางทางปืน <chuckles>
เหี้ยไปขวางทางปืนมันวิ่งอ่ะ
กินผมเหรอ
อืม
นี่มันกัดผมทำไมเดี๋ยวติดคอ
มันโกรธเปล่า
สนุก
หัวมันเหม็นหมูกระทะเปล่า
<chuckles> เกี่ยวกับแมว
เกี่ยวไม่เกี่ยว